ฮะลุงบ่ได้กินน้ำพะนะ <laughs> คือว่าลุงกิน
กินแล้วก็จะกินข้าวแห้งนะ
ก็ฮดหอยลง
เอาไว้โลด บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินได้สิกินข้าวแซ่บ เด็กๆสบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีสุขุสุคน
จักไปเอามาเห็ดหยัง
อาหารแรงอีหยังกันนะโอ๊ย
เอาไปไว้อยู่ห้องกระลำเนี่ย 2%
บอกเขาเอาบ่
โอ้ยขยะกันเซล
บ่ ตอนอีแม่เราบ่เห็นเอา
ลำบุ
เว้ย อีแม่แรงโบราณแล้ว ให้กับเห็นแม่เตี้ยนอยู่
ว่าเฮาอยู่กันเนี่ย
เขาเสียๆบ่
มันจะมาย่างหมูพอกันเนาะ
อีน้อย อีน้อยอีใหญ่
อะไร
มากินข้าวลูก
ไม่มีที่นั่ง
เนี่ยการเป็นสตรีการของบ่มีของใบ10ใบ20เลยเนาะนี่เนาะ
กุมาสเก้ ชั่วนะ
ต้มแซ่บลูกอันนี้มาทางหน้ากระนัง เอ้านั่งบัดนี้ก็ยังสิบ่มี
สมมักเสียน่ะจะซื้อมันยังได้ยังไงเอ้ยมึงคนมึงแก้วกันนะ มันใจบ่วงมีอันเดียวนี่บ่
อีเอื้อยโอ้ยอีหีเขี้ยวแต่งผ้าขาวใส่บ่วงอันเดียว
นี่ของมึงเองบ่เพชรลูก
นั่งลงลูกหล่ะ สบายดีพี่น้อง
ไม่ติ้งยังหัวทางนะ
ต้มแซ่บแฮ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 บ
แซ่บยังไงยังไง
ก็มาเอาอะ
เยอะเป็นพอเฮ็ดงานบนมือ
ฮะ
เอาไปไหม
ได้นะ
ไป
เอากล่องเล็ก
ไปเด้อไปขายของเด้ออีเอ้ย เขาเปิดสไลเดอร์เลยอะปานี่นะมันบอกนะ
เขาประมูลหาละ
สไลเดอร์เหรอแม่
เอาพี่จะไปเด็กมาบ่
ให้มาประมูลนะ
เขา
เดี๋ยวให้มาประมูลหาละ
โอ้
เช็คภาษีได้ป่ะ เพิ่ม เสียง
น้อยกินกับบุเทียนบ่ เอาไปทาง อีหยังก็อีน้อย
ย้อนอันนี้ว่าจังหวะอันประกาศอันสิปิดทาง
ต้ม
ก็ประมูลหาละคุณบอก
ไอ้ติ้งไม่เห็นบอกมาเดินผ่านหน้ากล้อง
ยังกินอยู่
บนตัวใดบนอันนี้
เออ
ต้มสไลด์บ่เลย
คือบนแบบ บนอันทะเล
ช้อนนะแม่
เดี๋ยวผมเอา
เก็บพี่
นี่ของช้อน อยากเล่นสไลด์
นี่ใช้ดำมากผมมีทางลงเด้อ
มีสไลเดอร์อย่างเดียวเหรอ ไม่มีที่กระโดดนั่นเหรอ
นี่
ถ้ามีหนูจะเล่นแค่
กระโดด
ใช่ เพราะหนูไม่ชอบเลย
ไอ้ก็โตปีนั่นนะ ไอ้ดำบัก
อืม
มัน
โอเคโน่นะ
ถูก
ชิโน่ มีแต่แนวนะปีนี้ ไอ้น้ำก็จะพักแจ้ว
เอออันนั้นยังตกใส่เพิ่นก่อน
กดงะยุ่นโยนหาย ยุ่นกระทวนเรื่องปิ้ว บักดำตัวเต้นไปจนมาพงลงออกแต่อนา
ผมตาดำ
เจ้าที่มันแห้งเลย
ผมตาดำเลยดำ
บักข้าวหนึ่ง ขับไปพระระเบิงมอลำเรื่องพอรถตามกันแล้วว่ะ
โอ้โหน้องปีน่ะ มันไปกินน้ำตกมันนะ ไอ้เรื่องเขาไปใช่อันนั้นเรื่องอะไรก็ใช่ ก็ไม่นำมือบนน้ำเลือกรับ เหมือนประวัติเรื่องอ่านไปนอนด้วย มันเขาไปนอนในเฮือนครับใช่ไหม
คนได้หมดโป้
ผิดปีแรกว่า
กินอะไรอยากนอน
ผิดปีแรกพี่นะ พออยู่หัวบ่จึง
เหมือนหัวเลยอ่ะไม่อยากนอนอย่างเดียว แต่มันเป็น
มาเมื่อกับมวนบ่
ว่ะ ก็ไม่เด็กนอนแค่นั่งอยู่กับมือตาบอกคือ
แม่จะไปไหน
มาเหมือนวันนะบอกพี่นุ้ยจำให้
แม่จะไปบ้านอะไร
มีแต่อยากนอนเลยนะ
แม่จะไปบ้านอะไร
เป็นหมัดมาเหมาะมัน
ไป
บุหูตอนแรกบุหูก็กินเข้าไปได้เนาะ มันพอหูเท่านั้นแหละ
บ่มื้อนี้นะบ่ไป สิไปยังไปที่ได้
คือมัน
บากูมาคือเลย
มันได้คนหนาเหมือน
เดี๋ยวรวมเนี่ยไปจะแค่มา
ชิมน้ำมาเผ็ดหน่อย
ดูด้วย
มันสร้างอย่างนี้ขึ้นมาบนเขา
น้ำมันปาก
ซาลาเทนเนี่ย
นี่นะพี่
โอ้ย ตาหนึ่ง
เอาเงินเนี่ยเอาหาเทน
โอ้โหโอ้โห
เว้ยแล้วกูกลัวมากเลย ใครวะมาซื้อน่ะโอ้ตายละ กูจะติดเชื้อโรคไหมนี่
จริงๆแล้ว
บ่อยากมากันมัน กินได้บ่เผ็ด
น้ำมาแบบ
พ่อไม่กินเหรอนะ พ่อไม่กิน
นี่ถึงจักเอาลงไป จะจ่าใช่ กินปะ
กำลังส่งมันจะพิมพ์อยู่
อร่อยนะพี่เจน ไปกิน มาแล้ว ส่องไฟให้หน่อยไม่เห็นหุ่ง
ตายเกิน
สูงดิตะกายใจ
เนาะ
ว่ายังคือบ่หุ่ง
กินแล้วบ่
เอ็นแล้ว
เปิดก่อน กล้ามมึงเลยอ่ะ
จะกินจะคำ
เนี่ย
สอง
เด็ดออกให้ขาดแล้วหัวมันนี่
อืม
หนุ่มเลย
กุ้งนะ เอาไว้จะโตมันนะ
เดี๋ยวมากินข้าวจนอิ่มจะเปิดไฟ
เด็ดออกโลด
นี่แหละไปผ่าหัวปุ๊บเดี๋ยวอีกเลย ออกให้เลย
ไม่ต้องไปหยองตู้เย็นอย่างแรกเลยกินจนเคี้ยวเบิด
อีทอดเลยสิยาก อีทอดเลยสิยาก
ต้มกินเลย
อันนั้นแซโรดี้อะไรด้วย มีผางกุ้งบ่เป็นหรอกไปทอดหัวกุ้ง มันก็แจ้งแน่ตะกี้มันก็คือ ไปก็พอแต่งมกินเนาะ
รีบกินก็รีบปิดไฟปิดร้าน
โอ้มันก็กินคือ อีน้อย
มันมาจากหน้าแล้วก็หมาเหือนกินเด็กไทย
ไปไหน
อ๋อตัว
อืม ต้องหุ่งผักนะ
นี่ไหนเนี่ย งมหมดกินเนาะ
พอวางไฟ
เห็นหุ่งสิ
ปิดรถ
โอ้ย
ยังสิบเห็น
งมมือกินข้าว
เปิดหน่อยมา
แค่นี้ใช้แต่ตอนตีนเข้าไป
เปิดยังเดี๋ยวผมเดือน400,000 500,000
ขายของมาได้เรื่องหาแสนบอก
ไอ้โคงเห็นใจขาไฟ
ขายของอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้หอนหาแสน
อาหารไม่ถูกปากเว้ย
เอามาเนี่ย
โอ้ยก็ทำไม่อร่อยเนาะ
ทำไม
ลองทำให้มันอร่อยสิ
ไม่ใช่ว่ามันทำไม่อร่อยว่ะมันไม่ใช่กุ้งมันไม่ใช่หมู เอามา
อืม
ไม่ กู
บักเสือ
มือน่ะต้มยับสายเด้อ
ช่วยสเต็ป
หัวไชเท้าน่ะ
ไป อย่าพาเขาด้วยลูกให้น้องรับก่อน
คุณเพนได้ยินไหม
ไป
ต้มแบบตาย
มาพี่ลูก
น้องออกมาแล้ว
ต้มแบบไม่ต้องใส่เลยวะ
น้องออกมาแล้ว
มันต้องมีผักหลายอย่าง
ดีใส่แล้วแต่นี่ก็ได้
อ่า
โอ้ยเสียรายยังลายอย่างยังว่าใช้เท้าหัน
โอ้
ต้องไปเปื่อยใส่
เออกินข้าวแล้ว
หมูก็หมูไป
ใส่หมูนั่นน่ะหมูสามชั้นนู่น
แล้วแต่
สามชั้นก็อยู่ในตู้เย็นไง มาเด้อ
น่ะ
ไป
หน่อยนี่มันนอนอยู่
ไปไปไป
มันปิดจัง
นี่ ไปใส่สิ
ต้มอยู่ไหม
โอ้ หัวโดดมาแล้ว หัวลายมาแล้ว ลุงเช่น
ครับผมมากินข้าวลงมาไอ้เยอะมา ข้าวมามา
เอาหนังน้ำลุงเช่นนะ
มา กลัว นั่นก็ เอ๊ะ
เอาหนังน้ำลุงข้างในลูก
ดึงทองบ้างแน่
ไปส่งขึ้นมาสูตรเนี่ยบ่
บอกเกลือแต่นุ่มเลยเนี่ย
ขาหมูไทย อะ
จิ้มเลย
มันกล้าขยับเลยมา
เออ
มันกล้าขยับเลยนั่งนิ่งเลย
เอาไปเอาไปมันหยาน
มันกล้าขยับเลย
มาหลามา
มาพี่มาพี่
ไปลุง
มันกล้าขยับเลยนั่งนิ่งเลย
กินนมพอเกลือนมจนว่าขับหัวใจ
มากินมากิน
มาเอามา
เออ
เอากินแล้วก็เอาไปชูเยื่องเยื่องก็ได้ บางทีมากินสองคนอยู่ไหน
กินมั้ยหลานกินอยู่ กินอยู่ลูก
ย่างย่าง
นี่เป็นเงินหมอเปียกกินมั้ย
จีน่าอย่างหน้าเจ้าหน้าใต้ของผมจีน่า
พ้องอยู่พ้องกินน่ะมันบ่ได้อึดดอก แต่ว่าบ่อยาก
บุญ
อยู่ในตลาดก็มีแต่ปลา
ตลาดเต็มตลาดอยู่นี่
มันบ่อึดแต่มันมีแต่ทอดแต่อย่างเดียวเด้พี่น้อง
ปัญหาเมียบ่
โอ้มันแห้งเอื้อเอ้ย
ตัวมันไม่แห้ง
แห้งค่ะ
ไอ้บ้าเมียบ่
กล้าไฟกับหาแสน
ดูแล้วเลย
ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
บ๊ายบาย เอื้อไปเลยมึงอย่าอะไรเอื้อ
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เดือกองคอไปซ้ำ